เลยใครก่อนเลย
อะไร
ลุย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 
แกหิวน้ำมากเลยว่ะ อย่าไปยอมมัน เดี๋ยวรอเขามาดูก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังโคตรโมโหจริงสุดยอดมากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ
อะไร
TG Phone มีเรื่อง พูดเลย
เฮ้ยกินกินกิน
กินก่อนกินก่อน
พี่เฟยมาไหน
เยี่ยวน้ำติด
จริงถ้าวันนี้พนักงานมันไม่กลับมานะกูเอาเรื่องจนถึงที่สุดแน่
เขากำลังมา
มันต้องกลับมาพูดมาได้ยังไงแม่พนักงานกลับแล้วครับ
อืม
กูบอกว่าไอ้พนักงานคนนั้นเรียกกลับมาเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเรื่องของเรื่องวันนี้นะคะเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังใครเคยซื้อโทรศัพท์กับ TG Phone แล้วมีปัญหาบ้างจ๋านะไม่รู้เป็นปัญหาอะไรมักจะเป็นหนึ่ง ในร้อยในพันในหมื่นเนี่ยที่จะมีปัญหาตลอด ไม่เข้าใจเหมือนกันทำอะไรมีปัญหาตลอดเป็นหนึ่งในคนที่จะซวยอ่ะจริงๆเรื่องของเรื่องเมื่อกี้ที่จ๋าโพสต์ไปใน Facebook ใช่ไหมว่าจะซื้อโทรศัพท์ จะซื้อโทรศัพท์เพื่อที่จะให้เด็กตอบไลน์2เครื่องก็เลยถามว่าจะเอาระหว่าง V5 อะไรนั่นนะกับซัมซุงเอาไหนดีกว่ากันใช่ไหม แล้วทีนี้ฟังกำลังเล่าให้ฟังแล้วทีนี้ก็เลยเดินไปถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยว่า
แล้วไม่กินเหรอคะ
แล้วเนี่ยของแถมมาสรุปมันว่าไง
ก็ได้น้ำมันหมดแล้วไงครับ
สรุปแล้วอ้าวแล้วเขาบอกว่าของแถมไม่มีไม่ใช่เหรอเขาไม่เอา
ที่เหลือตอนนี้ได้อยู่ได้แล้วได้มาส่วนหนึ่ง
แล้วคือขาดอะไรอ่ะ
เมื่อเขาจะโทรเรียกอีกที ตอนนี้มีเรียกมาส่วนหนึ่งแล้ว
นั่นแหละแล้วทีนี้
คอยก็จะถ่ายรูปแบบพ่อ
จ๋าถามคำนึงค่ะ ร้านโทรศัพท์หรือห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาปิดกันกี่โมง สาขาเซ็นทรัลเวสเกตค่ะเขาปิดกันกี่โมงคะตอบจ๋าหน่อย
ตอบเอาออกมา
ยังมีอะไรแบบไลฟ์
ตอบจ๋าหน่อยจ๋าอยากรู้ค่ะว่ามันปิดกี่โมง
หรือเอาให้ครับกิน
แต่ตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับแตก
ไม่ใช่ร้านอาหารด้วยนะTG Phone นะคะร้านโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย 3 ทุ่มใช่ค่ะ3 ทุ่ม ซึ่ง คนก็ยังดูโทรศัพท์กันอยู่เลยนะคะ แล้วทีนี้คนก็ยังเดินพรวดพล่านกันอยู่เลยจ๋าเดินเข้าไปในร้านโทรศัพท์ ขอโทษนะคะ แบบซื้อทันไหม2 ทุ่มเท่าไหร่นะอ้วน40ใช่ไหม สองทุ่ม 40จะจำได้เพราะตอนแรกอะจ๋าดูอันนี้ไว้แล้วจ๋าเดินกลับไปดูที่ True เช็คราคาแล้วจ๋าเดินกลับมาสองทุ่ม 40ซื้อทันไหมไม่ทันเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหมไม่ปิดแล้วอะครับ จ๋าเลยบอกว่าซื้อ2เครื่องเลยนะคะปิดแล้วเหรอ ทำไมปิดเร็วจังเลยอะซื้อต้อง2เครื่องเลยนะก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็เลยพูดว่า เป็นระบบบัตรเครดิต แล้วครับมันปิดแล้วอะครับจ๋าก็เลยบอกว่าคุณปิดได้ยังไงมันยังไม่3 ทุ่มเลยใช่ไหมเหลือเวลานี่มันไม่ใช่ร้านอาหารที่คุณจะต้องมานั่งแบบทำเตรียมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แค่คุณหยิบเครื่องมาให้ลูกค้ารูดบัตรคุณคืนไอ้คุณแล้วคุณก็ยื่นโทรศัพท์ให้ก็จบ ถูกไหมแต่คือเรื่องของเรื่องค่ะในร้านมันยังมีลูกค้าอยู่เลย แต่เขาบอกว่าไม่ทันแล้วนึกออกไหมไม่ทันแล้วแต่ลูกค้ายังมีอยู่เลยนะแล้วข้างหน้าเนี่ยลูกค้าในห้างก็ยังมีอยู่เลยนะ ปิดร้านเร็วไปไหมอ่ะจ๋าก็เลยบอกว่า
เอาซอสพริกให้จานนะ
เอ้าแล้วเราซื้อตั้ง2เครื่องเลยนะคือไม่ได้แบบอวดนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าเราซื้อไปใช้งานนะแล้วเราต้องใช้วันนี้ ก็ไอ้นี่หน่อยละกัน ใช่ค่ะไม่ใช่เจ้าของเซลล์แน่นอน พอเสร็จปุ๊บ จบไปนะคะว่าแล้วเขาก็เลยแล้วจ๋าพูดว่ายังไม่ถึง3 ทุ่มเลยซื้อตั้ง2เครื่องคุณจะไม่ขายเหรอเอาเงินมาให้คุณไม่เอาเหรอคะจ๋าถามไปอย่างนี้นะคะเขาก็แบบโอเคโอเคโอเคงั้นมาก็ได้ครับมาก็ได้ครับจ่ายไปเสร็จปุ๊บจ๋าก็ชี้เลยนะเพราะจ๋าดูมาแล้วใช่ไหมจ๋าก็เลยพูดว่าเอา J7 Prime สีชมพูเครื่องนี้ค่ะแล้วก็เอาตัว vivo V5 สีชมพูเอาสีชมพูทั้ง2เครื่องเลยจ๋าพูดอย่างนี้ใช่ไหม พอเสร็จปุ๊บ อ้าวอย่าลืมนะคะว่าตอนก่อนหน้านั้นน่ะเราดูแล้วเนาะลูกค้าในร้านก็ยังมีอยู่คุณจะไล่ลูกค้าออกแบบนี้ไม่ได้ ในเมื่อลูกค้าที่อยู่ในร้านน่ะเขาดูอยู่เขากำลังจะตัดสินใจซื้ออ่ะนึกออกปะกับจ๋าที่เดินเข้ามาแล้วจ๋าเลือกซื้อเลยอ่ะมันแตกต่างกันหรอมันก็ไม่ได้แตกต่างกันต่อให้คนที่อยู่ในร้านน่ะเขาตัดสินใจซื้อแล้วซื้อพร้อมจ๋าก็ซื้อเท่ากันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคุณรับลูกค้าอีกแค่คนเดียวอ่ะ2เครื่องอ่ะ เสร็จปุ๊บอ้าวต่อให้บัตรเครดิตไม่ต้องบัตรเครดิตก็ได้เงินสดก็ได้จ๋าก็ไปกดเงินสดมาให้ก็ได้ยังไงก็ตามคุณต้องบอกว่าทัน
บอกวิธี
บอกวิธีไม่ใช่บอกว่าไม่ทันแล้วครับถูกไหม
ถ้าระบบ
ถูกไหมคะ
บัตรเครดิตไม่ได้ก็ต้องบอกว่าระบบ
ถ้าระบบบัตรเครดิตไม่ได้คุณก็แจ้งสิว่าต้องเป็นเงินสดถูกไหมแต่นี่คือแค่เข้ามาบอกว่าซื้อทันไหมคะ ไม่ทันเอ๊ะซื้อทันยังซื้อทันไหมคะไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่รีบกลับบ้านอย่างนี้
ไม่ใช่รีบกลับบ้านอย่างนี้ไม่ใช่นี่นะจบไปแล้วนะจบไปหนึ่งเรื่องจ๋าไม่ได้งอแงแค่เรื่องนี้เรื่องนี้จ๋าไม่งอแงเลยเลยค่ะจ๋าบอกว่าเนี่ยเอาเครื่องเนี้ยสีชมพูเครื่องนี้สีชมพูสีชมพูทั้งสองเครื่องค่ะแล้วก็รูดบัตร
แต่เราพลาดเองเราพลาดนิดนึง
เสร็จปุ๊บแล้วจ๋ารีบเซ็นแล้วจ๋าก็รีบไปจ่ายเงินค่ากล้องอีกที่หนึ่งนะคะแล้วจ๋าก็เลยไม่ได้ดูตรงนี้ทีนี้กลับมา จ๋าแฟนก็โทรมาจ๋าว่าเฮ้ยตัวเองทำไมมันเป็นสีชมพูเอ้ยทำไมเครื่องมันเป็นสีทองจ๋าก็เลยบอกว่าตัวเองเดินกลับไปเลยนะจ๋าบอกเขาแล้วว่าจ๋าจะเอาสีชมพู พอแฟนเดินกลับมาบอกพนักงานว่าขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมสั่งสีชมพูครับไม่ใช่สีทอง พนักงานบอกว่าอะไรรู้ไหมก็สีชมพูหมดแล้วอะครับ ก็ได้เหรอ
อืมก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ
อ๋อสีชมพูอย่างที่ลูกค้าเขาอยากได้หมดก็เลยเอาสีทองให้ลูกค้าแบบนี้ก็ได้เหรอ เก็ตปะ เข้าใจปะคือเอาสีทองให้ลูกค้าแบบนี้เลยโดยที่ไม่ได้ถามลูกค้าก่อนไม่ได้บอกลูกค้าก่อนอย่างนี้ก็ได้เหรอ ทั้งที่ตอนแรกแซนไม่รู้มันเป็นความผิดตรงที่ว่าแซนมาอยู่ตรงนี้ตอนหลังแซนไม่ได้มาซื้อกับจ๋าจ๋าบอกแซนโอเค ให้พนักงานมาให้จ๋าเซ็นอะไรเซ็นจ๋าบอกโอเคนะสีชมพู2เครื่องนะคะจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเหลือแค่เช็คสภาพเครื่องใช่ไหมแซนก็ไม่ได้รู้แซนก็มาตรวจดูแล้วแซนก็โทรมาหาจ๋าว่าตัวเองสีชมพูหรือสีทองจ๋าก็บอกสีชมพูนะไม่ใช่สีทองมาถามพนักงานพนักงานบอกว่าก็สีชมพูอ่ะมันหมดแล้วมันไม่มีแล้วก็เลยเอาสีทองให้
ไม่คือตอนแรกเนี่ย ตอนที่เธอไปคุยเคาน์เตอร์อะเราไม่ได้อยู่กับเธอเรารู้ว่าเธออะ
ไม่ได้อยู่กับจ๋าไง จ๋าแต่จ๋าบอกเขาแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวจ๋าเล่าเองพอเสร็จปุ๊บ
เข้าใจ
พอจ๋าเดินมาเขาก็บอกก็สีชมพูบอกแซนใช่ไหมว่าสีชมพูอ่ะ ไม่มีก็มันหมดแล้วอะครับก็เลยเอาก็มันหมดแล้วอะครับ ใช่ป่ะพูดประมาณนี้ว่าก็มันไม่มีแล้วมันหมดไปแล้วแซนก็เลยบอกว่าอ้าว
ไม่ เขาอะแค่เช็คเครื่องหนึ่งรอบแต่เราไม่รู้ว่าสีอะไรตั้งแต่แรก
สีอะไร แซนก็เลยโทรหาจ๋าจ๋าก็เลยบอกไม่ได้แซนไปบอกเขาเดี๋ยวนี้ แล้วพนักงานก็เลยบอกว่าอ๋อก็สีชมพูมันหมดแล้วอะครับจ๋าเลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวจ๋าจะเดินมาถึงที่นี่เองเชื่อไหมว่าจ๋ามาถึงที่นี่เสร็จปุ๊บจ๋าถามเขาว่าขอโทษนะคะจ๋าสั่งสีชมพูไปทำไมคุณเอาสีทองมาให้เขาตอบกลับมาว่าอะไรรู้ป่ะเหมือนเดิมก็สีชมพูมันหมดแล้วอะครับ จ๋าชี้กลับไปเลยนะแล้วทำไมไม่แจ้งถูกไหมคะ จ๋าพูดถูกไหมทำไมคุณไม่แจ้ง
ทำไมมัน
ขอโทษนะคะ นี่มันเป็นเรื่องง่ายๆกันขนาดนี้เลยเหรอคือคุณเอามาทดแทนกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอคือลูกค้าแจ้งว่าเอาสีชมพูแต่คุณเอาสีทองมาให้ถ้ามันหมดคุณต้องแจ้งลูกค้าว่ามันหมดแล้วถูกไหมคะไม่ใช่อยู่ๆคุณเอาสีทองมายัดเยียดให้ลูกค้าแบบนี้เลยถ้าจากกลับบ้านไปแล้วยังไงให้แบบโอเคเหมือนยัดเยียดกันให้กัน
เออเออเออสีทองไม่ได้นะ
แบบเฮ้ยสีทองแล้วใช้ไปแล้วอ่ะเอ้าแล้วเอาชิบหายแล้วกูอยู่ตั้งการแล้วกูมันที่นี่
ไม่ได้มือถือ sensitive ด้วยเรื่องสีเนี่ยใช้มือถือ
ใช่ มันเซนซิทีฟกูเลยพูดกลับไปว่าอะไรรู้ไหมเมื่อกี้เจ๊จ๋าเลยก็จ๋าก็เลยพูดว่า เอาง่ายๆนะคะคุณ แล้วจะทำยังไงเจ๊กับจ๋าถามกลับไปว่าแล้วจะทำยังไงมันสีชมพูมันไม่มีแล้วจริงๆอะครับจ๋าเลยบอกว่าแล้วแต่ดิฉันต้องการสีชมพูคุณไม่ได้แจ้งเรา มันเป็นสีทองถ้าเกิดคุณแจ้งตั้งแต่แรกนะเรายอมแล้วแต่นี่อยู่ๆคุณเอาสีทองมายัดเยียดให้กับลูกค้าอย่างนี้ไม่ได้ ถูกไหมคะทีนี้เขาจ๋าก็เลยถามเขาว่าแล้วจะทำยังไงเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ เครื่องมันไม่มีแล้วอะค่ะก็ต้อง จ๋าก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเอาเงินจ๋าคืนมาถูกไหมคะ จ๋าเลยบอกว่าถ้าเครื่องไม่มีแล้วงั้นเอาเงินจ๋าคืนมา เขาก็บอกว่าระบบมันปิดไปแล้วจ๋าก็เลยบอกอ้าวปิดไปแล้วแล้วทำยังไงก็ต้องทำเรื่องประมาณ7 วันกว่าเงินจะได้คืนจ๋าบอกไม่ได้จ๋าจะเอาเงินคืนเดี๋ยวนี้ ถูกไหมจ๋าเลยบอกพนักงานคนนั้นอยู่ไหนเขาบอกว่าคือเขาว่าไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าเขาว่าไม่รู้เรื่องพนักงานคนที่รับเรื่องกลับบ้านไปแล้วจ๋าบอกงั้นเรียกคนนั้นกลับมา ถูกไหมคะ จ๋าเลยบอกว่างั้นเรียกคนนั้นกลับมาเลยเรียกกลับมา พอเรียกกลับพอเสร็จปุ๊บ เขาก็โทรหาเขาก็แบบประมาณปิดเครื่องนู่นนี่นั่นจ๋าเลยบอกยังไงก็ตามพนักงานคนนั้นน่ะต้องติดต่อให้ได้เขารับเรื่องจ๋าจ๋าบอกไปแล้วแล้วจ๋าเสียงดังด้วยตอนนี้จ๋ามาเพราะจ๋ารีบมาเลยรีบไปจ๋าบอกว่าจ๋าขอเป็นสีชมพูทั้งสองเครื่องจ๋าเลือกง่ายมากจ๋าเดินเข้ามาเอา J7 ทามตัวนี้เท่าไหร่คะ 8,900 โอเคเอาเครื่องนี้ค่ะเอาสีชมพู เอาตัว V5 สีชมพูด้วยสีชมพูทั้งคู่จบแล้วรีบเซ็นจับง่ายมากทุกอย่างง่าย แล้วพออย่างนี้เป็นเสร็จปุ๊บ
แล้วมือมันอยู่อ่ะ
พนักงาน โทรหาพนักงานติดเชื่อไหมโทรหาพนักงานถามพนักงานว่า ทำไมหยิบสีชมพูทำไมพนักงานทำไมลูกค้าอยากได้สีชมพูลูกค้าอยากได้สีอะไร พนักงานที่ถามลูกค้าอยากได้สีอะไร ไอ้พนักงานคนนั้นน่ะ ก็เลยบอกว่าลูกค้าอยากได้สีทองจ๋าเลยพูดกลับไปว่าเรียกพนักงานคนนั้นกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะขนาดตัวคุณเองอ่ะตัวคุณพนักงานที่เนี่ยที่โทรไปอ่ะเขาก็ยังบอกเลยว่าจ๋าอยากได้สีคือแบบหลายคนมากมึงได้ยินมาที่กูอยากได้สีชมพูกูพูดดังด้วยนะ ใช่ไหมเจ๊พูดดังด้วยนะเจ๊เดินเข้ามาเจ๊พูดไวมากว่าเนี่ยเอาสีชมพูสีชมพูรูดบัตรง่ายมากก็อยู่ๆมาบอกจ๋าอยากได้สีทองจ๋าบอกนี่งั้นเรียกกลับมาเลยเรียกกลับมา เวสเกตค่ะเซ็นทรัลเวสเกตใช่ เรียกกลับมาเลยแล้วคือแบบมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่ความผิดของจ๋าจ๋าเลยพูดกลับไปว่าขอโทษนะคะคุยกับใครก็ไม่รู้อะที่อยู่ที่เนี่ย สมมุติคุณจะซื้อโทรศัพท์ iPhone มัน sensitive มากระหว่างสีดำเลยกับสีชมพูเลยมันคนละแนวกันอะ get ปะ ถ้าสมมุติคุณอยากได้สีดำแต่อยู่ๆพนักงานหยิบสีชมพูมาให้คุณเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงจ๋าถามกันไปอย่างนี้เลยนะ ผมก็คงรู้สึกไม่ดีครับใช่นี่ฉันก็รู้สึกไม่ดีนี่ฉันไม่ได้เรื่องมากเลยถ้าคุณจะแจ้งก่อนว่า
ยังอ่ะแต่ให้เวลากินก่อน
เนี่ย สีชมพูหมดเอาสีทองแทนได้ไหมครับถ้าคุณแจ้งอย่างนี้จบ
จริงอ่ะ
ถูกไหมคะจบเลยจริงๆใช่ขอเปิดกล้องดูได้เลยใช่จ๋าก็พูดจ๋าเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมึงเดี๋ยวเดินไปบอกเลยนะว่าถ้าเกิดถามว่าเจ๊นะถ้าเรื่องนี้นะคะ
นี่อะไรเนี่ย อันนี้
ไม่เชื่อว่าจ๋าพูดว่าสีชมพูไปเปิดกล้องดูได้เลยจ๋ามั่นใจมากว่าจ๋าพูดว่าสีชมพูทั้งคู่เพราะแอดมินจ๋าเป็นผู้หญิงทั้งคู่จ๋าจะให้มันถือโทรศัพท์สีชมพูทั้งคู่ เอาสิพอเสร็จปุ๊บ ก็เรียกพนักงานคนนั้นกลับมาสุดท้ายแล้วจ๋าก็บอกว่าให้จ๋ารอโทรจ๋าก็อ่ะ เนี่ยแล้วระหว่างแบบเขาก็บอกเขาก็คงเสียความรู้สึกจ๋าบอกใช่ถ้าเกิดคุณแจ้งจ๋ามาตั้งแต่แรก ถูกไหมคะถ้าคุณแจ้งเรามาตั้งแต่แรกว่าสีชมพูหมดนะครับเอาสีทองได้ไหมจ๋าโอเคจ๋าอาจจะโอเคเรารีบใช้โทรศัพท์เราได้หรือไม่ละหรือไม่ก็เราก็ไปซื้อที่ซัมซุงถูกปะจบศูนย์ซัมซุงจบแล้วถูกไหมแค่ให้แจ้งไม่ใช่อยู่ๆคุณมายัดเยียดให้กับลูกค้าแบบนี้ไม่ถูกค่ะแล้วจ๋าก็เลยพูดไปเลยเมื่อกี้ว่า ขอโทษนะคะสมมุติว่าจ๋าเป็น เจ้าของ TG Phone แล้วจ๋ามาทราบว่าพนักงานกับการที่ลูกค้าจะมาซื้อของแล้วคุณบอกว่าซื้อไม่ทันแบบนี้ทั้งที่แบบลูกค้าเขาจะมาซื้อแล้วแบบนี้พูดเลยว่าพนักงานคนนั้นโดนแน่นอนจ๋าพูดถูกไหม2กับการที่คุณบริการให้กับลูกค้าแบบนี้ กับการที่ลูกค้าเขาเลือกสีนี้แล้วคุณยัดเยียดโดยที่แบบร้านคุณไม่มีสต็อกอะแล้วคุณยัดเยียดให้กับลูกค้าแบบนี้คุณโดน complain แบบนี้คุณก็โดนแน่นอนจ๋าเลยบอกว่าเรียกพนักงานคนนั้นกลับมาแล้วบอกชื่อเลยนะบอกชื่อบอกนามสกุลเลยจ๋าจะแจ้งไม่ถึงผู้ใหญ่เลยจริงๆแค่จ๋าเป็นเจ้าของสมมติจ๋าเป็นเจ้าของจ๋าจ้างคุณมาเป็นเซลล์คุณไม่ขายของให้กับลูกค้าแบบนี้ตอนแรกที่บอกว่าไม่ทันอะถูกปะผิดแล้วจ๋าเลยเอาง่ายๆจ๋าพูดว่าถ้าจ๋าเป็นเจ้าของนะ จ๋าจับเด้งเลยนะจริงๆกับการที่ลูกค้าจะซื้อของแล้วเขาไม่ขายของให้กับลูกค้าแบบนี้ถูกปะ จ๋าก็เลยพูดไปเมื่อกี้ว่าขอโทษนะคะเจ้าของอ่ะเขาไม่ได้จ้างคุณอ่ะมานั่งอยู่เฉยๆนะจ้างเซลล์แล้วไม่ขายของให้กับลูกค้าแบบนี้เขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเงินเดือนคุณจ๋าพูดถูกไหมคะ เรื่องนี้จ๋าเชื่อว่าจ๋าไม่ได้งองแงงี่เง่าเลยมันเป็นเงินจ๋าจ๋าซื้อของจ๋าก็ได้อยากสิ่งที่จ๋าอยากได้ไม่ใช่อยู่ๆก็เป็นสิ่งที่เขายัดเยียดให้กับจ๋าถูกไหมเงินเราเสียไปเงินเราหามาของเราอ่ะ น่าโมโหชิบหายจริงแล้วเนี่ย สุดท้ายจ๋าก็ต้องเสียเวลาจ๋ามีธุระต่อข้าวก็ไม่ได้กินสุดท้ายก็ต้องมานั่งสั่งพิซซ่ามานั่งกินตรงนี้ มีธุระต่อต้องไม่คุยธุระต่อก็ไม่ทันก็เพราะอะไรเพราะต้องรอพนักงานคนนั้นน่ะรีบไปหาเครื่องใหม่เพื่อที่จะเอามาให้จ๋า เนี่ยเสียเวลาไหมเสียเวลา TG4 นะคะเซ็นทรัลเวสเกตถ้าไม่เชื่อว่าเรื่องนี้จ๋าพูดไม่จริงนะคะเปิดกล้องดูย้อนหลังได้เลยหรือผู้ใหญ่นะคะของทาง TG4 นะคะก็สามารถเช็คเรื่องนี้ได้เลยนะคะพนักงานที่นี่ทุกคนเขาอาจจะรู้เรื่องแล้วเพราะว่าจ๋าเป็นคนพูดเองว่าจ๋าไม่ยอม คุณอยู่ๆคุณยัดเยียดสีมาให้กับลูกค้าแบบนี้ต้องการเงินคืนไงเมื่อเอาเงินคืนไม่ได้คุณก็ต้องหาเครื่องใหม่มาให้กับลูกค้าถูกไหมคะ ศูนย์ไหนศูนย์เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ
นั่นเอง
นิสัยแย่ค่ะนิสัยแย่จริงคือพูดแย่มากจ๋าก็เลยพูดว่า
พนักงาน รอ รอต่อไป
ใช่เนี่ยรอต่อไปนะคะหิวข้าวจะตายหายแล้วรอต่อไป จริง ไม่ทราบค่ะพนักงานคนไหนไม่รู้ที่กำลังไปเอาโทรศัพท์เครื่องใหม่มาให้เราเมื่อกี้เขาก็ขอโทษขอโพยใช่ไหม ลองดิลองไม่ได้เอาเครื่องมาให้จ๋าแล้วลองแบบมางอแงนู่นนี่นั่นกับจ๋าดิจริง ขนาดของแถมนะได้ไม่ครบจ๋ายังไม่ว่าไม่อะไรเลยจริงนะ เจซื้อเครื่องเพื่อที่จะแบบเอาเครื่องมาเร็วๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยเด็กมันก็รีบกลับบ้านนะคะแล้วนี่มันตั้งกี่โมงแล้วเด็กก็ไม่ได้กลับบ้าน ทำไมคืนเงินไม่ได้เพราะว่าเรารูดบัตรเครดิตไงคะแล้วมันต้องทำเรื่องอ่ะซึ่งประมาณ7 วันมั้งเมื่อกี้เห็นเขาพูดอยู่ประมาณ7วันอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจ๋าก็เลยไม่ยอมถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะเอาเครื่องคืนแล้วรอเอาเงินอีก7วันเหมือนเราเอาเงินไปให้เขายืมอ่ะอยู่ดีๆเราก็เสียเงินไปประมาณ
ต้องรออีกไป
8,900 9,000 อย่างเงี้ยไปให้เขายืมอย่างเงี้ยหรอไม่ใช่แล้วมันเป็นจ๋าก็เลยถามว่าเขาบอกว่ารอได้ไหมจ๋าเลยบอกว่าขอโทษนะคะ มันเป็นความผิดพลาดของใครมันเป็นความผิดพลาดของพนักงานของคุณคุณก็ต้องแก้ไขปัญหาให้มันดีกว่านี้ไม่ใช่ให้ลูกค้ายอมอีกจ๋าพูดถูกไหม ใช่ค่ะสมมุติโทรศัพท์2เครื่องอะ สีดำเครื่องนึงสีขาวเครื่องนึงอย่างเงี้ยอะ ฟิล์มมันต่างกันสมมติเราอยากได้
ปิด
อะเนี่ยสมมติคนเนี้ยจ๋ายังไงก็ตามจ๋าชอบสีดำแต่ลูกน้องจ๋ายังไงก็ตามชอบสีชมพูอย่างเงี้ยต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันอะแล้วเราตั้งใจที่จะซื้อสีที่เราต้องการแล้วอะแล้วอยู่ๆเขาเอาอีกสีนึงมายัดเยียดให้เรามันไม่ใช่ โนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยแล้วกับการที่แซนมาพูดก่อนตอนแรกแล้วมาพูดว่าแก้ไขปัญหานะว่าก็สีชมพูมันหมดจริงๆอะครับ
อืม
ยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งฆ่าตัวเองตายเลยจริงๆแทนที่จะขอโทษตั้งแต่แรกและรีบแก้ไขปัญหาให้คุณลูกค้าตั้งแต่แรก ใช่ค่ะจ๋าเข้าใจว่าเขาสรุปให้แล้วมันไม่สามารถแบบไวไม่ได้แล้วคือเข้าใจแต่มันเป็นความผิดของจ๋าเหรอ มันเป็นความผิดของจ๋าเหรอคะเขาปิดยอดไปแล้วเขาต้องไปทำเรื่องพวกนี้ใช่แต่จะให้จ๋าทำยังไงอะสุดท้ายแล้วการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือเรียกพนักงานคนนั้นมาแล้วไปเอาโทรศัพท์อีกสีหนึ่งมาให้จ๋า นี่คือการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดแล้วเงินเราอย่าลืมนะคะอยู่ๆเราตั้งใจซื้อแล้วเราได้เครื่องมาอยู่ในมือแล้วเรากำลังจะใช้แล้วนึกถึงใจเขาใจเราค่ะเครื่องมันอยู่ในมือเราแล้วเรากำลังจะได้ใช้แล้วแล้วอยู่ๆเราต้องคืนโทรศัพท์เขาไปแล้วเงินเราอยู่ที่อยู่ในบัญชีอะก็อยู่ของเขาอยู่กับเขาไปแล้วอะมันใช่เรื่องไหมมันเป็นความผิดของใครคะไม่ใช่ความผิดของเราจ๋าพูดถูกไหม จ๋าเลยพูดเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวอีกลูกครับก็มาแล้ว
เครื่องมาแล้วใช่ไหมคะไป ไปเครื่องมาแล้วค่ะเดี๋ยวดูนะคะ พลอยถือกล้องให้เจ๊
ไม่ใจเย็นจ้าไม่กินเลยนะครับ
เดี๋ยวจ๋าค่อยกินพนักงานคนนั้นได้กลับมาไหมคะสรุป ถ้าไงก็ถึงไม่กลับมา
หนูยังไม่เอาหรอกพี่มา
อย่างนี้แล้วแต่จะขอโทษได้ยังไงไม่คืองงตรงที่ว่า ถ้าไม่เชื่อนะคะไปเปิดกล้องดูได้เลยลูกค้าบอกสีชมพูแน่นอน
ไม่ใช่คือโจ้ไม่รู้ เพราะว่ามันเพราะว่าหนูไปแล้ว ใช่พี่จ๋าพี่ใคร
ใช่ค่ะ
หนูเคยดูพี่เดียวเนี่ยเมื่อตอนที่เซิร์ฟเบนที่โดนน้ำแล้วเอารถเครนมา
ใช่ใช่ แล้วเนี่ยก็เป็นอีกเคสหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นอีกเคสหนึ่งแล้วน้องกับ
ใช่ไหม
TG Phone น้องเนี่ย
เหรอ โทษทีนะรถทุกเอ็มมากด้วย
ไม่คือน้องคนนั้นน่ะจริงๆต้องแบบปรับปรุงหมดเลย
รู้ว่าพี่ แต่ว่าน้องเขาฝากแล้วว่าให้อยู่ไป
ไม่คือจ๋าไม่โอเคตรงที่ว่า
ไม่เดี๋ยวพี่ดูเครื่อง
แล้วก็เอาฟิล์มจริงๆเมื่อกี้ซื้อฟิล์มมาแล้วเรากำลังจะติด
ติดให้ไหม
ฟิล์มกระจกไหมคะถ้าไม่ใช่กระจกไม่ต้องเอาค่ะเอากระจกไป
ไม่ใช่อันนี้เก็บเอาไว้ให้พี่เขาเปลี่ยน
เอาไหนคะ
ไม่ เอานี้ให้พี่จ๋าเขาเก็บเอาไว้เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดกระจกแตก ค่อยเอานี้ติดลงไปเพราะว่ามันจะมีประกันหน้าจอของพี่ด้วย
อันนี้กันแตกได้ด้วยเหรอคะ
เป็นสายธรรมดา
คือมันกันแตกได้ด้วย
คือมันจะอยู่คู่กับตัวประกันนะครับ
อ๋อโอเค
เออ
คือพนักงานเมื่อกี้ ไม่ได้มา
ใช่
สรุปก็ไม่ได้กลับมา แล้วเขารับผิดชอบยังไงมั่งคะขอโทษสักคำมีไหมหรือว่าอะไรยังไง
ก็
คือหนึ่งนะคะกับการที่คุณผิด คุณจะมาบอกว่าก็ลูกค้าสั่งสีทองไม่ถูก ถ้าเขาพูดแบบนี้ จ๋าอยากบอกผู้จัดการร้านได้เลยมาเปิดกล้องได้เลยว่าจ๋ามั่นใจว่าจ๋าพูดว่าสีชมพูทั้งคู่
อืมคือ
หรือพี่คนผู้ชายคุณ
เอางี้คือแบบ ผมก็ถึงพี่นะแต่คือว่าเรื่องอ่ะคือผมไม่รู้ว่า น้องเขารับสีหรืออะไรเงี้ยกับพี่ไงก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่าพี่เอาสีอะไรด้วยแหละจริงๆแล้วอะ
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เอาติดไปก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ ไม่อันนี้คือพี่สาวเอาฟิล์มจกมาใช่ไหม
แล้วก็ กระจกเอามาแล้วค่ะ
ซื้อมาหรือยัง จะติดเลยไหมเดี๋ยวติดให้เลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้ที่มาบอกว่าผิดสีอะแทนที่จะแจ้งแทนที่จะแก้ปัญหาโดยการที่โทรหาพนักงานก่อนแต่กลับกลายเป็นว่าก็สีชมพูมันหมดนะครับไม่ถูก
โอ้ ตอนนั้นผมก็ยังวิ่ง
ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกเลยไปเอามา
ไปเอาฟิล์มเนี่ยเอาฟิล์มมานะมาติดเลย
เดี๋ยวเรียกพี่แฟนเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะจอเรียกแฟนมาดูนี่ ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าค่ะแต่คุณทำงานเป็นงานบริการแล้วคุณก็ต้องดูแลลูกค้าให้ดีกว่านี้ไม่ใช่แบบนี้ดูห้างนะคะห้างปิดหมดแล้วค่ะเรารอจนถึงประมาณ4 ทุ่มนะคะทั้งนั้นที่จริงๆแล้วเราจะได้กลับบ้านตั้งแต่3 ทุ่มแล้วด้วยซ้ำรอต่อไปค่ะแซนเอากระจกเอาฟิล์มกระจกไปให้เขาติด
เหมือนนางพญาปะ
ฟิล์มอยู่ในกระเป๋าเจ๊อะพี่
จริงๆลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าค่ะทุกคนไม่ต้องคิดว่าลูกค้าเป็นพระเจ้าขนาดนั้นแต่ ลูกค้ายังไงก็คือลูกค้าคุณไม่จำเป็นต้องแบบมาบอกว่าตัวเองแบบว่าลูกค้าเป็นพระเจ้าแต่คุณทำงานบริการคุณก็ต้องแบบรู้จักไหวพริบการแก้ไขปัญหาที่ดีกว่านี้ที่ไม่ใช่เอะอะและก็ยัดเยียดทุกอย่างให้กับลูกค้าแบบนี้ถูกไหมคะจะใจเย็นค่ะจะพูดกับเขาดีเขาไม่ได้ผิดอะไรคนพวกนี้เขาไม่ได้ผิดอะไรแต่ผิดตรงที่ว่าเมื่อกี้เราเข้าไปบอกเขาว่าสีผิดแทนที่เขาจะรีบโทรไปหาลูกน้องเขาหรือว่าอะไรยังไงดีกว่าที่จะมาบอกว่าก็สีชมพูมันหมดนะครับไม่ถูก ถูกไหมคะไม่ถูกค่ะไม่ถูกเลยไม่ถูกใช่จ๋าบอกแล้วอ้วน จ๋านะคะไม่ใช่ขี้วินขี้เหวี่ยงแต่จ๋ามักจะเป็นหนึ่งในร้อยในพันในหมื่นในแสนในล้านที่จะเป็นคนที่ซวยตลอดนี่คือเรื่องจริง ก็ไม่รู้เป็นอะไร
ไหนคะ
พนักงานผู้หญิงค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวจ๋าขอไปกินข้าวก่อน
เดี๋ยวไปกินในรถค่ะรัก
อันนี้คืออะไรอ่ะคนเขาทิ้งเหรอ
ในขอชีสเขาไม่กินเขาไม่กิน
ไปแล้วนะคะ รูดแล้วคืนได้แต่ว่าเข้าใจค่ะว่าระบบมันปิดแล้วมันทำเรื่องคืนยากแล้วจ๋าก็เลยถามเขากลับไปว่าแล้วเรื่องนี้ใครผิดแล้วจะให้จ๋าทำยังไงจะให้จ๋าคืนเครื่องแล้วจ๋าก็รอเงินคืนอย่างเงี้ยเหรอทั้งนั้นที่จ๋าไม่ได้ผิดอะเครื่องมันอยู่ในมือแล้วจ๋าต้องใช้เครื่องอะ เข้าใจปะเรื่องสีสำคัญค่ะใครโลกสวยบอกสีไม่สำคัญไม่เชื่อ บางคนอาจจะไม่เรื่องมากไม่คิดมากไม่เป็นไรแต่ว่าอ้าวเงินจ๋าเงินมันมีค่าไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรจ๋าจะใช้เครื่องไหนก็ได้ไม่ใช่จ๋ามีสิทธิ์ค่ะจ๋าเอาเงินจ๋าไปซื้อสิ่งที่จ๋าอยากได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ผิดเลย ยัดเยียดสีอื่นให้ลูกค้าแบบนี้ไม่ได้ใช่ค่ะ พนักงานแก้ไขปัญหาไม่ถูกด้วยค่ะอ่ะยังไงฝากด้วยนะคะ TG Phone สาขาเซ็นทรัลเวสเกตนะคะก็ควรปรับปรุงกับการที่ถ่ายในวันนี้นะคะเพื่อที่จะให้รู้จักปรับปรุงหน่อยเมื่อกี้จ๋าเข้าไป complain ใน Facebook ของ TG Phone แล้วนะคะว่าของพนักงานของเซ็นทรัลเวสเกตนี่แย่คือ1อ่ะก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ จ๋าไม่ได้เรื่องมากนะคะแต่ในการที่ออกมาแพร่สดครั้งนี้ไม่ได้เพื่ออยากดังหรืออะไรเลยแต่แค่แพร่ปกติแล้วดันมีคนเข้ามาดูเยอะเองนะเพื่อที่จะมาแบ่งปันความคิดเห็นกันว่าพนักงานน่ะควรปรับปรุงไหมถ้าเกิดว่าไม่มีใครคอมเมนต์เยอะๆพนักงานก็ยังคงเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะถ้าเกิดเป็นคนอื่นที่เขาแบบโอเคแบบ ไม่รู้จะทำยังไงอะทำอะไรไม่ได้ที่ไม่ใช่จ๋าก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่จ๋าไม่ยอมไงให้ตายไงจ๋าก็ไม่ยอมไม่ยอมเงินเราจ่ายไปแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้สีอะไรถูกปะ เออ ไปละไปละไปก่อนแล้วนะคะหิวข้าวมากเดี๋ยวจ๋าไปจัดการตรงนู้นให้เสร็จเรียบร้อยก่อนไปละค่ะ